สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอกับยุ้ยนะคะ วันนี้ยุ้ยอยู่ที่พัทยานะคะ ยุ้ยมาส่งลูกค้านะคะ ซึ่งลูกค้าที่จองนะคะ และออกรถกับยุ้ยนี้นะคะ เป็นลูกค้าที่ติดต่อมาทางเพจ Facebook นะคะ ก็คือมิตซูโปรแรง by ยุ้ยนะคะ Mitsubishi Attrage รุ่นท็อปเลยนะคะ และเป็นสีใหม่ด้วยนะคะ model year ล่าสุดเลยนะคะ มาชมกันเลย นี่นะคะเป็น Mitsubishi Attrage นะคะ ตัวนี้คือรุ่นท็อปเลยราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาใหม่ ลูกค้าจะเห็นชัดๆเลยว่าสีเขาจะเข้มขึ้นมากเลยนะคะ และกระจังหน้าเขานะคะจะตัดเส้นสีแดงนะคะ ก็คือดูสวยมากเลยนะคะ และที่สำคัญยุ้ยแต่งสเกิร์ตให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นทรงไรเดอร์นะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ มันเข้ากันกับสีรถ และก็เข้ากับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีแดงด้วยนะคะ มาชมด้านข้างเลยนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กแบบ two-tone นะคะ เป็นแม็กโรงงานเลยนะคะ ไฟหน้าเขาก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi แอล อี ดี นะคะ ให้ความสว่างมากเลยนะคะ และมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ นี่แบบนี้เลยสวยๆ และก็มาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตด้านหน้ายังไม่พอมีสเกิร์ตด้านข้างให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย นะคะ คิ้วกันสาดเบ้ามือจับนะคะยุ้ยติดตั้งให้เดี๋ยวมาชมด้านหลังรถกันเลยนะคะ นี่ ด้านหลังรถก็จะเป็นสเกิร์ตท่อคู่นะคะ ตัวนี้นี่เลย คือดูสปอร์ตมากเลยนะคะ รับกันมากเลยกับสเกิร์ตด้านหน้าสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องนะคะ ก็จะสังเกตว่ามีสองตัวนะ ก็จะเป็นกล้องถอยก็คือจะโชว์ที่หน้าจอเวลาเราใส่เกียร์ถอย แล้วก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ ตัวนี้ยุ้ยติดตั้งให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ นี่ชมรอบๆคันเลยนะคะ สวยมาก นี่นะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ กว้างขวางมากนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะถุงให้ลูกค้านะคะ ก็คือเป็นเบาะหนังนะคะ ในรุ่นท็อปของเรานะคะ มาดูออปชันภายในกันบ้าง นี่เลยนะคะสำหรับออปชันภายในนะคะ ก็จะมีเป็นหน้าจอนะคะ นี่เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เอ่อ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แอร์เป็นระบบแอร์แบบออโต้นี่สำหรับฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้ปรับเสียงลดเสียงได้นะคะ ฝั่งขวานี้จะเป็นระบบล็อกความเร็วนะคะ ก็จะเป็น Cruise Control นะคะ สามารถใช้เวลาถนนโล่งๆนี้ค่ะ ก็คือจะลดอาการเมื่อยล้าได้ดีนะคะสำหรับกุญแจของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นกุญแจ เค โอ เอส นะคะ ก็จะให้มาสองอันแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นนี้ อันนี้จะเป็นตัวสำรองนะ อันนี้จะเป็นตัวจริงนะคะ นี่ นะคะ เป็นกุญแจของรุ่นท็อปเลยนะคะ และที่สำคัญเลขกุญแจนี้นะคะสำคัญมากเลยสำหรับทำกุญแจนะคะนี่ ก็จะแนะนำให้ลูกค้าเก็บไว้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบเตือนการชนค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ เดือนนี้ลูกค้าที่สนใจนะคะก็จะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยต่ำนะคะ ลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ จะดาวน์ต่ำหรือดอกเบี้ยต่ำแจ้งเซลล์เข้ามาได้เลยนะคะ ว่าอยากได้โปรแบบไหน ถ้าลูกค้าอยากรับโปรโมชั่นแบบไหนแจ้งยุ้ยมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก สี่ เก้า เก้า หก ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ